12 กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิต หนังสือเล่มนี้จะบอกหลักการที่จะช่วยให้คุณจัดระเบียบชีวิต ซึ่งโลกเรามันมีอยู่2แบบ ระหว่างระเบียบของชีวิต กับความสับสนอลหม่านในสังคม เราจึงจำเป็นต้องมีกฎมาตรฐาน ค่านิยม และไม่ว่าจะเป็นอย่างไร เราจำเป็นต้องใช้กฎเพื่อให้มีการสมดุลของการใช้ชีวิต เพราะว่าสิ่งหนึ่งมันเรียกว่าระเบียบ ระเบียบที่มากเกินไปก็ไม่ใช่สิ่งดี แต่ทว่าความโกลาหลอลหม่านก็ไม่ใช่สิ่งดี อย่างที่บอกเราไม่สามารถหนีระเบียบ หรือเราก็ไม่สามารถหนีความโกลาหลได้ เพราะฉะนั้นกฎก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจกับสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว นั่นก็คือจิตวิญญาณของเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายได้อย่างไร กับการที่เราต้องเจอทั้งเรื่องทั้งดีและไม่ดี กฎข้อที่1 ยืนให้ตัวตรง อกผายไหล่ผึ่งเข้าไว้ สิ่งที่เหมือนกันก็จะดึงดูดกัน ถ้าเราเป็นคนที่เจ๋ง ก็จะดึงดูดคนเจ๋งๆเข้ามาด้วย ถ้าเราเป็นคนที่ดวงตก หรือเจออะไรที่ไม่ดี สุดท้ายอะไรไม่ดีก็จะแห่เข้ามาเช่นเดียวกัน หากคุณเป็นเหมือนกับคนส่วนใหญ่ คุณคงไม่ค่อยคิดถึงเรื่องของกุ้ง lobster หรอก เพราะว่ากุ้ง lobster เนี่ยมันมีพฤติกรรมบางอย่าง ที่บอกว่ามันกำลังเหมือนมนุษย์เวลาที่มนุษย์กำลังหัวเสีย เช่น กุ้ง lobster เนี่ยจะอาศัยอยู่ที่ก้นมหาสมุทร มันมักจะปักหลักอยู่ข้างล่าง รอล่าเหยื่อ แล้วก็ตระเวนหาเศษซากเล็กๆน้อยๆที่พอกินได้ ซึ่งแน่นอนกุ้ง lobster เนี่ยต้องการพื้นที่ความมั่นคงปลอดภัย แล้วก็ที่ที่มีพื้นที่เหมาะกับการล่า lobster เนี่ยเป็นสัตว์ที่ต้องต่อสู้ตลอดเวลา เพื่อหาที่ปลอดภัยและพื้นที่ในการทำมาหากิน ถ้าตัวใดที่ชนะก็จะได้อยู่ในพื้นที่นั้น เพราะฉะนั้นพวกมันจะพยายามหากิน แล้วก็สร้างครอบครัว ในผืนทรายที่มีประชากรหนาแน่นเดียวกันนี้ และไม่มีใครยอมใคร โลกนี้มันเต็มไปด้วยการเอาชนะ เพราะฉะนั้นคนที่ชนะก็จะอยากอยู่กับคนชนะ คนที่แพ้ก็ต้องไปอยู่กับคนที่แพ้ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ให้เราได้เรียนรู้ว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สร้างประสบการณ์บวก มีคลื่นพลังงานบวก และประสบความสำเร็จ เราก็จะดึงดูดคนที่เป็นเหมือนกันเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณซึมเศร้า แล้วก็เสียใจ มีความหวาดกลัว กังวล คุณเองก็จะดึงดูดผู้คนสถานการณ์เข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน วิธีการแก้ไขในกฎข้อที่1ก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณเครียด กังวลหรือหวาดกลัว ถ้าคุณไม่รู้จะเปลี่ยนพลังงานอย่างไร ให้เป็นพลังงานด้านบวก สิ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งแรกก็คือยืนตัวให้ตรง อกผายไหล่ผึ่ง แล้วก็ยืนขึ้น แล้วก็สู้กับปัญหา เหมือนกับกุ้ง lobster ที่ตัวตรงกับตัวงอ เมื่อเอาไป test หาสารเซโรโทนินแล้ว จะพบว่าตัวที่เพิ่งต่อสู้มาชนะ จะมีระดับเซโรโทนินที่สูงกว่า มันทำให้ตัวเด้งขึ้นมาและตัวไม่งอ ในขณะที่ตัวที่เพิ่งแพ้ ระดับเซโรโทนินจะต่ำลง เลยทำให้ตัวงอ เพราะฉะนั้นกับคนก็เช่นเดียวกัน หากอยากปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณให้อยู่ในคลื่นพลังงานบวก ให้ยืนตัวตรงเข้าไว้ สุดท้ายแล้วเนี่ยบางครั้งเราควบคุมความคิดไม่ได้จริงไหมครับ ก็ให้เราเนี่ยควบคุมที่ร่างกายก่อน ท่าทางของร่างกายจะส่งผลต่ออารมณ์ของเราโดยตรง เพราะฉะนั้นเมื่อเราปรับเปลี่ยนร่างกายให้ active ขึ้นมา อารมณ์ก็จะค่อยๆดีขึ้น มันเป็นธรรมชาติของมันครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีอารมณ์เครียดต่อไปนี้ หรือหวาดกลัว คุณก็อาจจะนั่งตัวตรงขึ้นมา หรือยืนตัวตรงก็ได้นะครับ lobster นะครับ เวลาที่มันพ่ายแพ้ มันมักจะไม่อยากสู้ต่อ ต่อให้เป็นการต่อสู้กับคู่แข่งที่มันเคยเอาชนะได้ แต่ผู้แพ้จะเสียความมั่นใจ บางทีมันนานเข้าหลายวัน บางครั้งผลลัพธ์ของความพ่ายแพ้อาจจะเลวร้ายยิ่งกว่า เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นผู้ชนะ มันจะสร้างสมองของลูกไล่ขึ้นมาใหม่ นั่นหมายความว่าถ้าเปรียบเทียบกับคน ถ้าเราชนะแล้วทำไมชนะอีก เรารวยแล้วทำไมเรารวยขึ้นอีก ทำไมคนจนก็จนขึ้นจนขึ้น เพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลครับว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีประสบการณ์กับความพ่ายแพ้มาก คุณก็จะโฟกัสได้ไม่ดี มีพลังงานตก เพราะฉะนั้นจึงให้คุณควบคุมทางกายภาพก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควบคุมง่ายที่สุด มากกว่าที่จะควบคุมความคิดนะครับ คุณจะต้องเตรียมความพร้อมทางร่างกายให้ดีที่สุด เพราะสมองเราเนี่ยมันมีส่วนสมองโบราณที่ทำหน้าที่ป้องกันเราจากเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ สิ่งนี้เนี่ยเป็นลูกโซ่ที่ไม่อาจควบคุมได้ ซึ่งคุณจะต้องรับมือกับมัน สิ่งที่คุณทำได้คือเตรียมพร้อมร่างกายตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไร อย่าให้ร่างกายนั้นเปลี่ยนไป จงยืนให้ตรงเข้าไว้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาที่คนเรามีความเครียด มันจะแสดงออกทางกายภาพก่อน นั่นหมายความว่าความเครียดกับกายภาพเป็นสิ่งที่สอดคล้องกัน เพราะว่าเวลาที่คนเรามีความเครียด มันจะเผาผลาญพลังงาน และทรัพยากรทางกาย เพราะฉะนั้นนี่เป็นการตอบสนองทางร่างกาย เคยเป็นไหมครับ ที่เรามีความเครียด แล้วร่างกายเนี่ยเกร็ง ชา หรือปวดเป็นต้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจครับ มันเป็นการสะท้อนถึงความบีบรัดในสถานการณ์บางอย่างที่ไม่เป็นใจ เพราะฉะนั้นกายภาพและจิตของเรา มันจะดิ้นรนเนี่ยหาทางออกให้ดีที่สุด และนั่นเรียกว่ากลไกการป้องกันตัว ถ้าเรารู้เท่าทันสิ่งนี้แล้ว เราก็แค่ปรับเรื่องของการยืนให้ตรง นั่งให้ตรงนะครับ แล้วก็อย่างงอหลังแค่นั้นเองครับ กฎข้อที่2 จงดูแลตัวเองให้ดี ให้เหมือนกับเวลาที่คุณดูแลคนอื่น ทำไมไม่กินยาเข้าไป และนั่นเป็นเรื่องเปรียบเปยในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่ามีคนส่วนมากเนี่ยที่หมอสั่งยามาให้ แต่ว่าเราก็มักจะไม่กินยาตามหมอสั่ง กินครบบ้าง ไม่ครบบ้าง บางคนก็เลิกกินไปก่อนกำหนด ซึ่งเหตุผลนี้มันเกิดจากอะไร ทำไมคนไข้เนี่ยที่ไปหาหมอด้วยปัญหา เขาไม่ยอมเชื่อฟัง ก็เหมือนกันครับ บางครั้งเนี่ยคุณได้ไอเดียดีๆมา ที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น แต่คุณก็ไม่ทำตามซะหมด มันเป็นเพราะอะไร การดูแลตัวเองให้ดีเหมือนกับที่คุณดูแลคนอื่น หมาแมวก็ได้ครับ หรือจะเป็นสัตว์หรือจะเป็นคนก็ได้ มันเป็นการพิจารณาว่าอะไรคือสิ่งที่ดีจริงๆสำหรับตัวคุณ อยากให้คุณเนี่ยคิดถึงอนาคตเข้าไว้ และโฟกัสที่ปัจจุบันว่าฉันจะทำให้ตัวเองมีความสุขเพิ่มมากขึ้นยังไง แล้วฉันจะดูแลสุขภาพร่างกายอย่างไร ฉันจะปกป้องตัวเองจากคนที่มาเอาเปรียบอย่างไร และรวมไปถึงการซื่อสัตย์ต่อตัวเอง การรักษาสัญญาที่ให้กับตัวเองว่าจะทำอะไร บางครั้งเนี่ยอยากให้คุณชื่นชมตัวเอง ให้รางวัลตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้มีกำลังใจ และกระตุ้นให้ตัวเองทำเพื่อตัวเองมากขึ้น สุดท้ายคุณจะไว้ใจตัวเองมากขึ้น เชื่อเถอะครับว่าตัวเราเนี่ยต่างก็มีความสำคัญกับใครสักคน พ่อแม่ เพื่อน พี่น้อง เป็นต้น บางครั้งเราก็มักจะคิดไปเองว่า เราไม่มีใครรัก เราไม่เป็นที่รัก เป็นต้น เพราะฉะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไป ให้ฝึกชื่นชมตัวเอง อย่างน้อยวันละ 1-3 ครั้งก็ได้ ให้เราเนี่ยสื่อสารกับตัวเองบ่อยๆ เราเนี่ยควรได้รับการดูแลที่ดีที่สุดมากกว่าคนอื่นซะอีก ถ้าวันนี้เราดูแลตัวเองไม่ได้ เราจะดูแลคนอื่นได้อย่างไร จริงไหมครับ เพราะฉะนั้นจงเริ่มให้สิ่งที่เป็นประโยชน์กับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความท้าทายของชีวิต การงาน ความรัก เป็นต้น และให้เราบอกตัวเองว่าเราอยากจะเติบโตเป็นคนที่ดีกว่าเดิม คุณจำเป็นต้องคิดถึงอนาคต และคิดว่าชีวิตของฉันน่าจะเป็นเช่นไร ถ้าฉันใส่ใจตัวเองอย่างเหมาะสม อาชีพใดจะท้าทายฉัน และช่วยฉันได้ประโยชน์ แล้วก็ช่วยคนอื่นด้วย เพื่อที่ฉันจะได้รับภาระในส่วนของฉัน และยินดีกับผลลัพธ์ ฉันควรจะทำอะไร เมื่อฉันมีอิสรภาพ ที่จะยกระดับสุขภาพของฉัน เพิ่มพูนความรู้ของฉัน และทำให้ร่างกายฉันแข็งแรง คุณจะต้องรู้ว่า ตอนนี้คุณอยู่จุดไหนของชีวิต แล้วก็เริ่มต้นวาดเส้นทางของคุณ คุณจะต้องรู้ว่าคุณเป็นใคร เพื่อเข้าใจอาวุธและจุดแข็งที่คุณมี แล้วก็เสริมกำลังใจให้กับตัวเอง ทำทุกอย่างให้สอดคล้องระหว่างการลงมือทำ ความคิด เพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของคุณ และคุณจะต้องรู้ว่าคุณกำลังจะไปที่ใด เพื่อจำกัดความโกลาหลในชีวิต และสร้างกฎระเบียบขึ้นมาใหม่ และทำให้คุณเนี่ยมีความหวังอันวิเศษมาสู่โลกใบนี้ คุณจะต้องประกาศหลักการของคุณเอง เพื่อป้องกันตัวเองจากใครที่เอาเปรียบคุณอย่างไม่เหมาะสม และเพื่อที่คุณจะได้ทำงาน แล้วก็เล่นเกมธุรกิจ เล่นเกมชีวิตได้อย่างมั่นคงปลอดภัย คุณจะต้องสร้างวินัยให้ตัวเอง คุณจะต้องรักษาสัญญากับตัวเอง และสิ่งที่สำคัญ คุณควรจะกระตุ้นตัวเองอยู่บ่อยๆ และคุณจำเป็นต้องตัดสินว่าคุณจะปฏิบัติต่อตัวเองอย่างไร เพื่อที่คุณจะมีโอกาสมากที่สุดที่จะเป็นคนที่คุณอยากเป็น กฎข้อที่ 3 จงคบหาคนที่อยากให้คุณได้ดี ถ้าคนเรายังเลือกเพื่อนที่ไม่ดีกับชีวิตด้วยเหตุผลอื่นๆ บางครั้งเป็นเพราะว่าเราเกรงใจ เราอยากจะช่วยเหลือใครสักคน นี่เป็นเรื่องธรรมดาในหมู่วัยรุ่น แม้จะมีเหตุผลนี้ในกลุ่มผู้ใหญ่ที่นิสัยดีเกินไป หรือยังคงไร้เดียงสา หรือคนที่เต็มใจจะตาบอด แน่นอนมันทำให้คุณเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ต่ำต้อยจริงๆ เพราะฉะนั้นลองคิดถึงใครบางคนที่ชีวิตไม่ค่อยดีนัก เขาจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ เขาอาจจะอยากให้ช่วยด้วย แต่ไม่ง่ายเลย ที่จะแยกระหว่างคนที่ต้องการ และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือ จากคนที่แค่ฉวยโอกาส จากคนที่เขาเต็มใจช่วยเหลือ แม้แต่เจ้าตัวเองก็ใช่ว่าจะแยกได้ สุดท้ายเราจะคบคนที่ไม่อยากให้เราได้ดีไปทำไมกัน การคบเพื่อนจะช่วยสร้างโลกที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นจงเลือกเพื่อนให้ถูก คนเราอยากจะสร้างโลกของตัวเอง จะต้องมีเครื่องมือที่เรียกว่าสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นการที่คุณมีเพื่อนที่ไม่มีแรงจูงใจ จะทำให้คุณไม่ยอมเรียนรู้อย่างแน่นอน ก่อนที่คุณจะช่วยเหลือใครสักคน ควรสืบดูก่อนว่าทำไมคนคนนั้นจึงมีปัญหา ไม่ควรไปคิดช่วยใครเพียงแค่ว่าเขาตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ เราจึงรู้สึกสงสาร เกรงใจ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้ สิ่งเลวร้ายทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นเอง โดยที่ไม่มีเหยื่อเป็นส่วนของต้นเหตุ เท่ากับว่าคุณปฏิเสธว่าบุคคลนั้นไม่เคยได้มีส่วนร่วมสร้างอดีตของตนเอง บางครั้งเราอาจจะเข้าใจผิดเกินไปก็ได้ จงเลือกคบเพื่อนที่สนับสนุนให้คุณไปสู่จุดมุ่งหมายที่สูงขึ้น เพราะว่าคนเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง กฎข้อที่ 4 เปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่คุณเป็นในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเป็นในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะทำบางอย่างได้เก่งสักแค่ไหน หรือจัดอันดับความสำเร็จของคุณไว้อย่างไร มันก็จะยังมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยลงได้อยู่ดี คนทุกคนเนี่ยเกิดมาก็ต้นทุนต่างกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เชื้อชาติ ศาสนาและความคิด เราทุกคนจึงไม่เท่าเทียมกันทางด้านความสามารถหรือผลลัพธ์ จงระวังเสียงภายในหัวของคุณ ที่อาจจะทำให้คุณสงสัยในตัวเอง หรือลดคุณค่าความพยายามของคุณ เพียงเพราะว่าคุณไปฟังเสียงวิจารณ์ หรือว่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ปัญหาของคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ต้นทุนชีวิตก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องโฟกัสใคร เพียงแต่ว่าเราอยู่กับปัจจุบันทำมันให้เต็มที่ แล้วแค่หันกลับไปมองตัวเองในอดีตว่า วันนี้ฉันดีมากกว่าเดิมแค่ไหน วันนี้ฉันเติบโตมากขึ้น เป็นต้น ลองมองตัวเองกับอดีตนะครับว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะทำออนไลน์ไม่เป็น ตอนนี้คุณทำออนไลน์เป็น เป็นต้น เมื่อก่อนคุณเป็นหนี้ ตอนนี้คุณมีอิสรภาพทางการเงินแบบนี้เป็นต้นนะครับ สรุปแล้วไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร ให้เปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตก็พอ มันจะทำให้คุณมองเห็นการเติบโตของตัวเองชัดขึ้น อย่าไปมัวนั่งพิจารณาคนอื่น ให้พิจารณาเรื่องตัวเองในอดีตกับปัจจุบันก่อนนะครับ กฎข้อที่ 5 อย่าให้ลูกของคุณทำสิ่งใดที่จะทำให้คุณไม่ชอบพวกเขา ปัญหาครอบครัวที่อาจจะพบเห็นได้ทั่วไป แต่ว่าไม่มีใครให้ความใส่ใจในเรื่องนี้เลย โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกๆ พ่อแม่มีส่วนสำคัญมากนะครับ ในการสร้างโครงสร้างของสังคมเรา และยังจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องฝึกวินัยให้กับเด็กๆ โดยมีหลักการดังนี้ 1. ไม่ตั้งกฎให้มากเกินไป 2. ใช้การบังคับให้น้อยที่สุด 3. พ่อแม่ควรช่วยกันเลี้ยงดูลูก เพราะว่าการเลี้ยงดูดีที่สุด การที่ปล่อยให้พ่อหรือแม่ต้องรับภาระมากเกินไป ก็จะมีคนหนึ่งที่เครียดเกินไป แล้วระบายอารมณ์ใส่ลูก ข้อที่ 4 พ่อแม่จะต้องกล้ารู้เท่าทันตัวเองว่า เขาเองก็มีโอกาสที่จะเกิดอารมณ์เกลียดชัง โกรธ รุนแรงได้ หรือกระทั่งเนี่ยโกรธลูกของตัวเอง ข้อที่ 5 พ่อแม่มีหน้าที่เป็นตัวแทนของโลกแห่งความเป็นจริง แผ่ความเมตตาแล้วก็เคารพตัวเอง เพื่อที่จะส่งมอบมันให้กับลูกๆ พ่อแม่เป็นตัวแทนของโลกที่ลูกจะต้องเจอและเอาเป็นต้นแบบ คุณจะปล่อยให้ลูกไปเจอสิ่งนั้นภายนอก หรือว่าจะให้เขาเห็นตัวอย่างจากพ่อแม่เอง ดังนั้นในการเลี้ยงดูลูกอาจจะต้องมีกฎบ้าง แล้วก็มียืดหยุ่นบ้าง พ่อแม่ควรให้ความรักและความสุขแก่ลูก สิ่งที่สำคัญคือนอกเหนือจากนั้นก็ต้องสอนให้ลูกรู้จักการมีวินัย มีความรู้สึกมั่นคง แล้วก็เคารพนับถือตัวเอง ซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญของพ่อแม่ การละเลยหรือการปฏิบัติต่อลูกผิดๆถือเป็นส่วนหนึ่งของวิธีการเลี้ยงลูกที่ออกแบบมาไม่ดีพอ หรือแม้แต่ไร้ซึ่งวินัยโดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นด้วยแรงจูงใจของพ่อแม่ที่ไม่รู้ตัว อาจจะเหนื่อยจากการทำงานหรือจากการใช้ชีวิต แต่ส่วนใหญ่แล้ว พ่อแม่ยุคใหม่ก็แค่ไม่กล้าทำอะไร เพราะว่ากลัวลูกของตัวเองจะไม่ชอบหรือไม่รัก หากตัวเองดุลูกไม่ว่าด้วยเหตุผลใด พวกเขาอยากได้มิตรภาพจากลูกเหนืออื่นใด และเต็มใจที่จะเสียสละความน่าเคารพเพื่อแลกมันมา แต่นี่ไม่ใช่เรื่องดีครับ เด็กจะมีเพื่อนได้อีกมาก แต่มีพ่อแม่ได้แค่2คน เพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องสำคัญกว่าเพื่อนๆ ซึ่งจะมีอำนาจจำกัดในการปรับปรุงแก้ไข ดังนั้นพ่อแม่ทุกคนจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะอดทนกับความโกรธ หรือแม้แต่ความเกลียด ชั่วระยะหนึ่งที่จะได้รับจากลูกๆ เพื่อลงมือปรับปรุงแก้ไขตามที่จะเป็นแล้ว เพราะว่าความสามารถของเด็กๆในการรับรู้หรือใส่ใจ จะมีผลในระยะยาวอยู่มาก พ่อแม่จึงเป็นผู้มีอำนาจชี้ขาดของสังคม พวกเขาสอนเด็กว่าควรประพฤติตัวอย่างไร เพื่อที่คนอื่นๆจะได้มีปฏิสัมพันธ์ที่มีความหมาย และเกิดผลดีกับลูกๆของตน การสอนวินัยให้เด็กๆ คือสิ่งที่พ่อแม่จะต้องรับผิดชอบ ไม่ใช่ความโกรธที่เด็กทำตัวไม่ดี หรือแก้แค้นที่เด็กทำผิด หรือไปลงโทษจนแบบเด็กร้องไห้ไม่พอใจ แต่สุดท้ายคุณจะต้องเมตตาลูกของคุณ และตัดสินใจให้รอบคอบระยะยาว โดยการที่ฝึกสร้างวินัยให้กับลูก และต้องอาศัยความพยายาม เพราะว่าหากเราเข้มงวดกับเด็กๆจนเกินไป มันจะมีผลเสียที่ได้รับการตอบสนองอย่างไม่น่าเชื่อ และเมื่อคุณเนี่ยได้รับแนวคิดนี้เข้าไป คุณจะรู้ดีว่าคุณไม่ควรละทิ้งหน้าที่ของตัวเอง ให้ทำตัวเองเนี่ยเป็นตัวแทนที่คอยถ่ายทอดแนวทางนี้ที่ถูกต้อง วินัยที่ถูกต้อง การลงมือทำที่ถูกต้อง ดีกว่าที่คุณจะต้องโกรธลูก งอนลูก หรือไม่อาจให้อภัยต่างๆกับพวกเขา หากลูกของคุณทำผิด ก็จำเป็นต้องทำโทษ แล้วก็ทำโทษด้วยการที่ทำณตอนนั้น เพื่อให้พวกเขาเชื่อมโยงได้ว่าโดนทำโทษเพราะอะไร การทำโทษจะต้องมีข้อจำกัด เช่น มีระยะเวลาที่จำกัด เช่นกักบริเวณ เมื่อพวกเขาทำตัวดีขึ้น แล้วต้องหยุดทำโทษพวกเขาด้วย ให้ระยะเวลาที่พอเหมาะพอดี การลงโทษด้วยการตีจะต้องแรงพอที่เขาจะสนใจ และไม่แรงเกินไป ที่จะทำให้เกิดบาดแผลทั้งในจิตใจและร่างกาย สุดท้ายอย่าเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียว มันเหนื่อยต้องช่วยกันเลี้ยงระหว่างพ่อและแม่ กฎข้อที่ 6 จงดูแลบ้านของคุณให้เรียบร้อย ก่อนที่คุณจะไปวิจารณ์โลก ก่อนที่เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์หรือโทษสิ่งรอบข้าง ที่ทำให้เราไม่สามารถทำอะไรประสบความสำเร็จ มีความมั่งคั่ง หรือแม้แต่การมีชีวิตที่ดี บางครั้งคนส่วนมากมักจะโทษคนอื่น โทษโลก แต่ให้คุณถามตัวเองก่อนว่า วันนี้เราทำดีที่สุดแล้วหรือยัง เราดูแลบ้านของเราดีที่สุดแล้วหรือยัง บ้านในที่นี้อาจจะหมายถึงบ้านจริงๆของคุณก็ได้ แล้วก็อาจจะหมายถึงความคิดของคุณ จิตใจ ร่างกายของคุณ ทั้งหมดเลยที่มันเป็นองค์ประกอบ หมายความว่าให้เราเนี่ยโฟกัสที่ตัวเราไม่ต้องโทษคนอื่น กฎข้อที่ 7 จงทำสิ่งที่มีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายทันใจ ยกตัวอย่างระหว่างทางที่ง่ายกับทางที่ยาก ทางเลือกที่ง่ายนั้นเราจะต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง เช่น เราอาจจะประจบเจ้านายเพื่อเลื่อนตำแหน่ง นั่นคือทางที่ง่าย แต่อีกอันหนึ่งทางที่ยากก็คือ เราจะต้องแข่งขันเรื่องความสามารถ การที่คุณทำสิ่งที่ยากก่อน ก็จะทำให้คุณเป็นคนที่มีศักยภาพอย่างแท้จริง จงเลือกทำสิ่งที่ดีที่สุด และมีความหมายกับชีวิต และทำในสิ่งที่คุณทำได้ ไม่ใช่ว่าอะไรง่ายก็คว้าไว้ก่อน อย่าไปทำสิ่งที่หาแต่ความสนุกชั่วคราว หรือความไม่ยั่งยืน มนุษย์เราเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างมากเลยนะครับ ที่อยากจะทำสิ่งที่ง่ายและได้ผลเร็ว ทำให้คนส่วนมากเนี่ยกลายเป็นคนมักง่าย ทำให้อนาคตภาพรวมนั้นแย่ลง แต่สุดท้ายคุณจงเลือกทำสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตคุณ ไม่ใช่ว่าอะไรง่ายก็คว้าไว้ก่อน การทำสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตมันไม่ง่ายครับ แต่มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในระยะยาวและยั่งยืน มันหมายความว่าให้คุณพัฒนาตัวเองให้สมบูรณ์แบบ ทั้งศักยภาพ ทักษะต่างๆ เพื่อที่คุณจะคิดถึงวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่แค่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกจิตใจของคุณให้เป็นหนึ่งเดียวกับคำว่า พัฒนาตัวเองไปสู่ศักยภาพที่ต้องการ กฎข้อที่ 8 จงพูดความจริง หรืออย่างน้อยก็ไม่โกหก คนส่วนมากกลัวคนอื่นไม่ชอบและวิพากษ์วิจารณ์ จึงไม่กล้าพูดความจริง หรือบางครั้งก็ต้องโกหก การที่คุณจะต้องโกหกไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโกหกเล็กๆ มันจะกลายเป็นโกหกใหญ่ๆ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นนิสัย จุดเริ่มต้นของโกหกใหญ่ก็คือโกหกเล็ก เพราะฉะนั้นอย่าให้เราต้องอับอายตัวเองเลย อย่าให้วงจรอุบาทเกิดขึ้นเลย จะดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะฝึกพูดความจริง เราจะต้องฝึกให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับความจริง แล้วเราจะมีความสุขและสงบสุข ถ้าเลือกได้ไม่จำเป็นต้องโกหกเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ จงอยู่กับความเป็นจริงให้ได้มากที่สุด และไม่ต้องกลัวคนอื่นจะไม่ชอบเรา จงกล้าพูดความจริง อย่าต้องไปพิสูจน์กับคนอื่นว่า ฉันดูดีมีความสามารถหรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อหลีกหนีความรับผิดชอบ เพื่อที่คุณจะได้ดูดี เพราะฉะนั้นอย่าไปดึงดูดให้คนมาสนใจคุณเยอะๆด้วยการโกหก พูดความจริงดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ กฎข้อที่ 9 สงสัยไว้ก่อนเลยว่า คนที่คุณกำลังฟัง เขาอาจรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้ก็ได้ ข้อนี้สอนให้เราเป็นนักฟังที่ดี ไม่ใช่ให้คำแนะนำคนอื่น คนส่วนมากเวลาที่คุยกัน อยากจะโอ้อวด แล้วก็แนะนำคนอื่น สุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคุณฉลาดกว่า หากคุณอยากเข้าสู่การสนทนาที่แท้จริง คุณจะต้องรับฟังและพูดให้น้อยลง การฟังคือการใส่ใจ เมื่อคุณรับฟังจะพบว่าอาจจะมีสิ่งที่ฟังเนี่ยมันน่าทึ่งสำหรับคุณ อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไป บางครั้งถ้าคุณฟังคนอื่นก่อน พวกเขาอาจจะบอกคุณว่าพวกเขามีปัญหาอะไร แล้วคุณก็จะแก้ได้อย่างถูกจุดเป็นต้น สรุปแล้วจงเรียนรู้ที่จะฟังอย่างตั้งใจ ไม่ต้องให้คำแนะนำ ฟังให้จบก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใคร อย่าเพิ่งอวดดี จงฟังทั้งเขาและเรา และทุกคนเนี่ยจะให้เกียรติแก่กันและกัน จงรับฟังให้มาก ทั้งตัวคุณเอง และคนที่คุณกำลังพูดคุยด้วย และภูมิปัญญาของคุณก็จะไม่จำกัดแค่ความรู้ที่คุณมีอยู่แล้ว แต่ยังแสวงหาความรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นรูปแบบสูงสุดของภูมิปัญญา จงคิดว่าบุคคลที่คุณกำลังรับฟัง เขาอาจจะรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้ก็ได้ ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์กับชีวิตของคุณ กฎข้อที่ 10 จงพูดอะไรให้ชัดเจน ถ้าคุณพูดทุกอย่างตามที่คุณตั้งใจ คนอื่นก็จะรู้ว่าคุณหมายถึงอะไรกันแน่ และคนอื่นก็จะทำตามสิ่งที่คุณพูด เมื่อเจอสถานการณ์อะไรกับชีวิต คุณจะต้องกล้าที่จะระบุว่ามีอะไรที่ผิดปกติ อะไรดี อะไรไม่ดี สามารถที่จะพูดแล้วก็ระบุถึงปัญหาให้ชัดเจนที่สุด และค้นหาว่าอะไรเป็นสาเหตุของเรื่องแต่ละเรื่อง เพราะว่าคนส่วนมากมักจะหลบหนีปัญหา ซ่อนตัว ไม่ทำอะไรเลย เบี่ยงเบน หลีกเลี่ยง แต่นับแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจะฝึกเผชิญหน้ากับความวุ่นวาย ความโกลาหลในชีวิต และตั้งเป้าหมายที่จะทะลุขีดจำกัดนั้น คือถ้าเราไม่กล้าเผชิญหน้า ปัญหาทุกอย่างก็จะใหญ่โตมากขึ้น กฎข้อที่ 11 อย่าไปยุ่งเวลาที่เด็กๆเขากำลังเล่นสเก็ตบอร์ด ตอนที่เด็กๆกำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอาจจะมีความอันตรายบ้างแต่มันก็สนุกและท้าทายความเจ็บตัวต่างๆจะทำให้พวกเขาเรียนรู้และมีความเป็นมนุษย์อย่างน่าทึ่งและไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าเด็กๆพวกนั้นจะมีขีดจำกัดอย่างไรเพราะฉะนั้นมนุษย์เราจำเป็นจะต้องแข็งแกร่งขึ้นด้วยการผลักดันตัวเองเรียนรู้ด้วยตัวเองอาจจะมีเสี่ยงอันตรายนิดหน่อยบ้างแต่ก็เป็นธรรมชาติของเราที่จะต้องถูกทดสอบความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเวลาที่เด็กๆกำลังเล่นสเก็ตบอร์ด ไม่จำเป็นต้องห่วงอันตรายในความเสี่ยงต่างๆเด็กทุกคนไม่ได้อยากที่จะปลอดภัยแต่เด็กทุกคนอยากที่จะเก่งขึ้นดีมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้ได้มากขึ้นต่างหาก กฎข้อที่ 12 หยุดเพื่อลูบแมวที่คุณพบเจอตามถนนบ้าง ในชีวิตที่แสนวุ่นวายของเราเราต้องให้เวลากับสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขซะบ้าง จังหวะของความสุขมันเกิดขึ้นได้มันอาจจะแทรกขึ้นมาในตอนที่เราไม่รู้ตัวแต่ว่ามันจะแทรกมาตอนที่เราเก็บเกี่ยวความสุขเล็กๆที่แทรกขึ้นมาในระหว่างวัน อย่าไปคาดหวังความสุขในอนาคตที่ไม่แน่นอนแต่คุณสามารถทำงานไปเจอเรื่องดีๆไปได้เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องเล็กก็ถือว่าดีทั้งหมดอาจจะมีสิ่งดีซ่อนอยู่ในเรื่องไม่ดีบ้างก็ได้ ความสนใจของเรามีขีดจำกัด หากเราไม่มองหาสิ่งดีในชีวิตในแต่ละวันคุณก็จะไม่อมยิ้มเลยสุดท้ายคุณก็จะไม่มีทางเจอความสุขในวันนั้นหรือบางครั้งอาจจะเป็นลูกแมวที่เดินผ่านมาหรือเป็นครอบครัวที่เดินจูงมือกันมาก็ได้ ตัวอย่างเช่นแม้แต่ซูเปอร์แมนที่เก่งกาจก็อาจจะถูกแทรกแซงจากพระเจ้าบางครั้งเนี่ยเทพเจ้าที่มีพลังไร้เทียมทานก็อาจจะมีปัญหาบ้างก็ได้บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เข้าใจผิดหรอกว่านักเขียนเรื่องราวต่างๆหรือภาพยนตร์ทำไมถึงทำให้ตัวละครที่เก่งเขามีปัญหาแต่สุดท้ายแม้จะมีปัญหาก็จะยังได้รับความช่วยเหลือหรือมีการกู้พล็อตแย่ๆด้วยเวทมนต์ที่ไม่น่าเชื่อ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยให้เราเชื่อว่ามันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตและนั่นกลายเป็นปัญหาของซูเปอร์แมนเขาสร้างพลังหลุดโลกไวมากจนกระทั่งเขาจะสามารถเสกให้ตัวเองรอดพ้นจากทุกอย่างได้แต่สุดท้ายผู้เขียนก็เขียนใหม่ให้ซูเปอร์แมนเนี่ยยังคงประวัติชีวิตเดิมไว้แต่ว่าตัดพลังใหม่ๆออกหลายอย่างทิ้งไป ซูเปอร์แมนเนี่ยเขายังต้องได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์เหมือนเป็นด้านตรงกันข้ามของแวมไพร์ เขามีข้อจำกัดบางอย่างที่มีเหตุผล ซูเปอร์ฮีโร่ที่เขาทำได้ทุกอย่างกลับไม่ใช่วีรบุรุษเลยเขาไม่ใช่สิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยเฉพาะเขาจึงไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเขาไม่มีสิ่งใดให้ต้องพยายามเขาจึงไม่ได้น่ายกย่องซะทีเดียว การจะเป็นสิ่งที่มีเหตุผลได้ดูเหมือนจำเป็นจะต้องมีข้อจำกัดบ้าง หากคุณฝึกตั้งใจดูให้ดีแม้แต่ในวันที่สถานการณ์ไม่ดีคุณอาจจะยังมีโชคดีเล็กๆเหมือนกับที่คุณพบกับแมวหมาตามข้างทางก็ได้